สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะกำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหินเหิบศิลาทิพย์ค่ะตำบลพระยืนอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบหลอดเดียวดำใดเด้อค่ะเพิ่นสั่งสีแดงแล้วก็จะมีลวดลาย สวยงามแบบนี้ล่ะค่ะสีสันสดใส กับเปิดได้สามทางคือเก่าค่ะ
ฝาท้ายดูฝาท้ายด้วยท้ายถอดได้
ฝาท้ายคันนี้ก็ถอดได้เด้อค่ะเวลาเราจะใส่อ้อยเราก็สามารถถอดออกได้แล้วก็ด้านข้างก็เปิดได้คือเก่าค่ะ อันนี้ก็เป็น ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะขอบสิบห้ากระทะไม้เด้อค่ะน็อตครบ ช่วงล่าง ก็เป็นเพลารถกระบะนิสสันค่ะแล้วก็ใส่ล่างสามกับล่างสี่ มาเบิ่งตรงข้อลากค่ะแข็งแรงคือเก่า และการลูกค้าเพิ่นก็จะขอพิเศษมีบันไดปีนขึ้นไปแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนที่ไปถึงบ้านลูกค้านะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ค่ะวันนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะตอนนี้ลากพวงรถไถมาส่งถึงบ้านลูกค้าค่ะอยู่บ้าน หินเหิบศิลาทิพย์ค่ะพายืนขอนแก่นเท่านี้แหละค่ะมันเป็นขั้นนี้มันดำได้เด้อค่ะแล้วก็ฝาท้ายมันเปิดได้น้ำค่ะ ฝาข้างกับเปิดได้คือการลูกค้าเพิ่นกำลังเอารถมาใส่ค่ะ สวยๆเหมือนเดิม แข็งแรงคือเก่าหรอค่ะเป็นเพลารถนิสสันบิ๊กเอ็ม ใส่ร่างสามกับร่างสี่คือเก่า ลูกค้าคนใดสนใจโทรมาหาสร้างบอยเด้อค่ะศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งสร้างบอยค่ะนี่นะคะสร้างเพิ่น มีลูกค้าเพิ่นสนใจค่ะเพิ่นก็สอบถามว่าจักบาท จ้าดำได้พร้อมค่ะจ้าตา พ่อหวัดดีจ้า นี่ค่ะ
โอ้ยหิวเหล้า
ยุ้ย
โอ๊ย
ไอ้นั่นมันมากดชั้นสี่ว่ามา
สร้างสีว่ามา
โอเคป่ะพ่อ
รอชุดเก่าบดีก็เลยเปลี่ยนรอชุดใหม่ให้ค่ะเอาเป็นกระทะใหม่ไปเลย
โอเคเลย
เพราะว่าเอ็มก็จะอยากแบบให้มันได้ใส่งานโดนๆเนาะซื้อแล้วแม่
ใจป่ะ ใจป่ะเดี๋ยวบอกกล้องเลยใจป่ะ
ใจ
ถูกใจลูกลูกค้าเพิ่นบอกว่าถึงใจแห้งเบิ่งจากนิ้วโป้ที่โชว์รถค่ะ
ได้ไวป่ะ
บ่ไหวจังได
โอ้ยเบียดวันหนึ่ง
โอ้ย
ฝนตกพ่อ
พ่อเมื่อวานฝนตกไข่มันมาตกมาหอดแต่เมื่อวานแล้ว
โอเคป่ะเรามี
ว่าห้องห้องยกขึ้นก็ได้
แมนค่ะ
เรื่องเรื่องต่อออกก็ได้
ถอดออกฝาท้ายก็ถอดได้จ้าเล่าบนก็ถอดได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้แม่เพิ่นซื้อน้ำมาฝากด้วยค่ะ แมวไปแก้มันกับแก้อ้อยเป็นประจานเนี่ย
บ่นี่แกมันซื้อ
อ๋อ
เอาพวงเก้าของห่างๆนั่นแหละ
เอาเป็นยังยันพวงมายันมันเก่าอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ค่ะแต่ซื้อน้ำมาฝาก ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจโทรมาหาสั่งบ่อยเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกัน คลิปหน้าน่าจะเป็นโคราชค่ะ ไปเที่ยวเมืองยาโมกันเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าเพิ่นกำลังเอารถไถมาใส่เบิ่งนะคะ เพราะว่าสร้างเพิ่นจะให้ใส่ทุกคันนะคะ เวลาไปส่ง จะได้รู้ว่าข้อลากอ่ะ ข้อลากจะอยู่เสมอกับรถไถทุกคันค่ะสิบ่มีแอนนะคะ ของทางสร้างบอย ลูกค้าคนใดสั่งบ่ผิดหวังนะคะ สนใจกับผ้ากันโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ช่วงนี้งานสร้างเพิ่นก็จะเริ่มมีคิวแน่ ก็สิเบิ่งให้ว่าสิรับได้บ่ อันนี้ลูกค้ากะเอารถไถมาใส่นะคะ มันจะอยู่เสมอพอดีมันจะบแอนค่ะ สวยงาม สวยงามที่สุด
จะได้เอามาจะหอบด้วยเนี่ย
เอาพอแลนโชว์แลนออมบานจังหลอบบังดูเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นพรีเซนเตอร์ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสั่งช่วงนี้ก็จะได้เสื้อคนละค่าละสองตัวนะคะ ลูกค้าเพิ่นก็พอใจอยู่ค่ะ อุ้ยสี